สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงบุษยมาศเพชรศิรินิราพภูเขาทองมาถึงบางธรณีทวีโศกยามวิโยกยา,ากใจให้สะอื้นโอโอสุธานาแน่นเป็นแผ่นพื้น ถึงสี่หมื่นสองแสนทั้งแดนไตรมือเอือครรภกายเราก็เท้าวหนี้มีมีที่ราสุทาจะอาศยลวนน้ำเน็บจ็บแสบขับแค่แอบใจ เหมือนนกไรรังเร่อยู่เอกาถึงเกล็ดยานบ้านมอนแต่ก่อนเก่าผู้หญิงกล่าวมวยงามตามภาษาเดี๋ยวนี้มอนทอนไรจุกเหมือนตุก,กตา ทั้งผัดนะาจับคำเอาเหมือนชาวไทยโอ,โอ้สามอันพันแปลไม่แท้ที่เอียงเหมือนอย่างเยี่ยงชายหญิงทิ้งวิสัยนี่หรือจิตคิดไม่มีหลายใจ ขีีจิตใครจะเป็นหนึ่งอย่าพึงคิดถึงบางผู้อูดผู้อูดดีเป็นศีรักมีคนรักรสทอยอยอร่อยจิตแมนผู้ชูอัวตัวตายทำลายมิตรจะชออผิดในมนุษย์ เพราะภูอุจาขอบคุณค่ะ